วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกับแกล้มง่ายๆสักหนึ่งเมนูนะครับ นั่นก็คือหมูมะนาวนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็จะใช้เป็นเนื้อหมูสันนอกนะครับ นำมาทุบนะครับผมจากนั้นเราก็จะนำหมูที่ทุบแล้วเนี่ยมาหั่นสไลด์เป็นชิ้นบางๆพักเตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับ ขนาดสัดส่วนก็ตามความชอบได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะหมักหมูด้วยนมสดรสจืดนะครับผมใช้ปริมาณครึ่งกล่องนะครับ แล้วเราก็จะขยำให้เนื้อหมูกับนมสดเนี่ยเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักไว้นะครับผม จากนั้นก็มาเตรียมกะหล่ำปีกับก้านคะน้านะครับผมก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตามความชอบได้เลยนะครับ เลือกใช้ก้านที่มันอ่อนนะจะได้ทานง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็จะนำก้านคะน้าที่เราหั่นแล้วเนี่ยมา แช่น้ำแข็งนะครับผมเพื่อเพิ่มความกรอบนะครับ จากนั้นเราก็นำกระเทียมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับหรือว่าใครจะสไลด์บางๆก็ได้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็นำมะนาวมาหั่นเตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับ เตรียมถ้วยสำหรับผสมนะครับ เราก็จะใส่เป็นตัวน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับผมตามด้วยน้ำปลานะครับผมปริมาณก็ตามความชอบได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะคนให้ส่วนผสมหรือว่าน้ำตาลทรายของน้ำตาลปี๊บของเราเนี่ยละลายได้ที่แล้วก็พักไว้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมพริกสดนะครับตามด้วยกระเทียมนะครับผมแล้วก็พริกขี้หนูนะครับ ปริมาณตามความชอบได้เลยนำมาสับแต่ว่าเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับผมก็จะเปลี่ยนจากสับมาเป็นใช้วิธีการปั่นแทนนะครับผม แล้วก็จะปั่นให้ละเอียดได้ที่เลยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะไปทำน้ำยำนะครับ ได้ที่แล้วเราก็พักไว้นะครับผม จากนั้นเราก็นำน้ำที่เราละลายได้ได้ที่นะครับมาใส่กับตัวพริกกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูที่เราปั่นนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันดีเลยนะครับผม แล้วก็นำหมูที่เราหมักไว้เนี่ยมาเตรียมไว้นะครับเปิดเตาตั้งกระทะนะครับแล้วก็จะต้มน้ำให้เดือดได้ที่เลยนะครับจากนั้นก็ใส่หมูที่เราหมักลงไปไว้เนี่ยลวกให้สุกสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ต้องให้สุกมากเดี๋ยวเนื้อหมูของเราเนี่ยจะแข็งกระด้างนะครับผมเอาแค่สุกพอดีพอดีก็พอนะครับ จากนั้นก็นำมาใส่โถเตรียมผสมนะครับตามด้วยกระเทียมสไลด์สักเล็กน้อยแล้วก็น้ำยำที่เราปรุงไว้ได้ที่แล้วนะครับ นำมาใส่สักประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะมาจัดจานเสิร์ฟนะครับผมผมจะใส่เป็นตัวกะหล่ำหั่นหั่นเป็นเส้นๆนะครับ จากนั้นก็นำหมูที่เราคลุกเคล้ากับน้ำยำแล้วเรียบร้อยเนี่ยมา ใส่จานได้เลยครับโรยหน้าด้วยตัวกระเทียมสไลด์นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยก้านคะน้าที่เราแช่เย็นไว้นะครับ แล้วก็นำน้ำยำที่เหลือเนี่ยมาราดบนตัวหมูของเรานะครับ ตกแต่งจานด้วยใบสะระแหน่สัก สี่ห้า ใบเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับพร้อมเสิร์ฟสำหรับเมนูหมูมะนาวนะครับสำหรับใครที่เป็นสายกับแกล้มก็ลองทำทานดูได้นะครับขอบคุณครับ